ฝนตกพี่น้อง ปลาเล่นน้ำไหล ลูกปลาเข็งน้อยอันนี้อยู่ อยู่หนทางเลยค่ะ อยู่ถนนเลย ปลาเข็งน้อย Yaisom เลือกเก็บเอา หาก็ได้ โอ้ย มาเบิ่งซื้อๆมีปลาเล่นน้ำไหลพี่น้องหลายค่ะ เออ ลงคูบขี้มาน้ำเอ้า ครบสุดบัดนี้ อึ๊บ ลูกปลาเข็งน้อยกันไปน้อง ลายเลย ขี้มา ลงคูบไปแล้วพี่น้องเอ้ย เปิด ม้วนกรุ๊ปยังไง ขี่มามากำลังฝน <laughs> ม้วนม้วนม้วนมือนี่ ลายอะไรพี่น้องลูกปลาเข็งเล่นน้ำไหล หาเก็บเอาเนาะ น้ำตื้นๆดอกอันตรง ที่เพิ่นไปบดเร็วนี่ อันใดบัวท่านแล้วก็ปล่อยไป หลายค่ะ เพิ่นเกยน้ำตื้น เอาไปมกพี่น้อง มกสิพระอีตู้อุ๊บนี่ วับ
มันร่วงมันร่วงตรงข้างหลังเขาศอกไหมนะ
ฮะ ไม่ยัง
มันว่ายแบบนี้นี่ไงนี่สองตัวเนี่ย
อึ๊บ พวกขยะหรอก ตัวใดเอาบัวท่านกับบัวเอา เก็บไปน้อย เก็บเอาเหรอ บ่ได้ใส่ตุ่มนี่ เก็บเอา
ว้านี่เนี่ยเต็มเลยนี่ลูกมันโอ้ยนี่อยู่ตรงนี้
ใช่
เป็นหมู่เลยนี่
เออก็นั่นแหละมันบ่มีดุงเขิงนะ เอาดุงเขิงหรือว่าสวิงเอามาสวาดเอาก็ได้การแล้วก็ยัง ปล่อยมันไปนะ ก็เลือกเอาตัวใหญ่เลย
ก็นี่ไงสองตัวนี่มันใหญ่แล้วเนี่ย จะหนีไปไหนล่ะจ๊ะ
มาแล้วตัว
นี่ที่มันนอนนอนอยู่เนี่ยมันไปบ่ได้เนี่ย
อะไร มันเกยตื้นเนาะ ตาที่เริ่มเล่นน้ำไหล เฮ้ยเมื่อย
นั่นไงที่มันนอนอยู่น่ะ
เสื้อไปฟาดไปเฉย
ศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้า
ไม่อยากถูกเลยก้า
อ๋อของแม่หรือเปล่าเอามาส่งอ๋อไม่ใช่สิของแม่ก็ต้องโทรหา
ผ้ายาวอยู่บ่ ตะเกียนเบิ่งป่าไม่แง่งเด้อเพิ่น ที่ได้ขนาดแบบนี้
มีเบอร์โทรเข้ามาหลับไหม
นะใส่
บอมีซื้ออ่ะ
ไม่ใช่มือ
นี่ไงมันเบอร์โทรเข้ามา
เบิ่งเนาะ เจ็ดสองสองเรียน
รับแล้ว มันบอมีชื่ออะ
ลองเบิ่งว่า
รับแล้วไหม
น้อยโพดนะแม่
เออ
แค่เราเอาแต่พออุ๊บจังหน่อยก็อย่า
เอาแล้วมาอย่างมาเก็บปลาเลยเนี่ยมันจะตายเนี่ยไปเอามันไปไหม
มันเรียบแล้ว
บอกมันตัวนี้กันตายแล้วเนี่ย
ยังชื่อ
นี่แม่นี่ตัวนี้ใหญ่นะนี่แม่นี่
ไปไหน
นี่นี่
จับนี่
เอามา
ไหน อึ๊บ จับปากกับบุทึกอึ๊บเอ้าอึ๊บ ที่ไหนอู้ เดี๋ยวนี้ อึ๊บ โอ้ย ฮ้อนระบาดนี่ อึ๊บเอ้ย โอ้ยม้วนกรุ๊บเลยบัดนี้ ไล่จับปะ ฮ้อนเลยทอดเสื้อก็ ฮ้อน เอาพอ มกหม้อจักน้อยแล้วก็ย่า โอ้ยข้างใหญ่บัดนี้ ที่ใด เพิ่นมาเป็นหมู่เป็นหมู่โอ้ยค่ะ คุบขี้หมาวซะ คุบปลามาโดนขี้หมา อ่ะ มันก็ เป็น ช่วงอยู่ในนอกมาเป็นหมู่เป็นหมู่นะ
นี่เด้นี่ตัวนี้
ฮะ
ลอยลอยนะลอยๆนะ
มือใหญ่พูดนะ มือใหญ่มันปลาน้อยมันจับยาก
มันจะ ตายมันไปบ่ได้นะ คากกไม้
ตัวนี้มันไปบ่ได้เลยนี่เนาะปลา ปลากระดีเอาไปเสีย บ่เอาดอก น้อยลายก็บ่เอา ฮะ ไปทางปูหมูหลายหลาย หมูคนมา ลา อึ๊บ รุ่นนึงนะมาเป็นหมู่เป็นแบบนั้นเลย
มันพากันไปเฮ็ดหยัง
ตัวใหญ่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  ตัวใหญ่อึ๊บ ตัวใหญ่สุด มาบ่ทันอีกแล้ว วับ ทันอยู่บ่ โอ้ยเพื่อสิจับได้ได้นี่มือ ปลาน้อย ปลาน้อยมือใหญ่